เดี๋ยวจะไปถึงทางยกระดับ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ดูผู้ชมเยอะแยะเหมือนกัน มาก็ดูกัน ครับ นี่ขับรถมาถึงบ้านทะเลน้อยแล้วนะครับ ที่พัทลุง ทะเลน้อยอยู่ซ้ายมือแล้วนี่ ทางซ้ายทางขวานี่เราวิ่ง วิ่งผ่านกลางตอนนี้กำลังแดดร่มลมตก ไม่รู้ว่าจะเจอควายหรือเปล่า ครับมันโน้น เดี๋ยวจะไปถึงทางยกระดับ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ นี่กำลังรอเพื่อนคงจะ แวะลงซื้อปลาแล้วมั้งดูไงวะ ทะเลน้อยถึงแล้วครับ เขตเทศบาลตำบลทะเลน้อย ทำไมควายไปไหนกันหมดเลยวะ แต่ถนนมันยาวมากครับ ช่วงนี้โอ้เจอแล้วนะควายหนึ่งตัวโอ้ อะไรมันจอดตรงไหนวะ ครับตอนนี้เรามาถึงทะเลน้อยแล้วนะครับ แต่ยังมองไม่เห็นควายนะครับ เชฟดำพาเที่ยวมาถึงทะเลน้อย พัทลุง เอ๊ะ ถ้ามันจะไปอยู่แถวไหน ไม่เห็นมีเลย หาไม่ค่าดิ ดูเลย
ดูนกสองนกเจอแต่นกเอี้ยง เนี่ย
<laughs> ไปส่องข้างบ้านนะ
เอ อ อะไร
เอ๊ะแม่ค้าแล้วควายที่เขาว่ามีควายน้ำมันมันมัน
โน่นไง
ไหนแล้ว
ฝูงเบลเลอร์อยู่โน่นนู่น
โอ้มันทางโน้นเหรอ ไหน
ใช่ป่ะใช่ เออเป็นควายน้ำสิแต่มันอยู่บกมั่งลงน้ำมั่งอย่างนั้นล่ะถ้าน้ำเป็นมันก็บก
อ๋อ เหรอ
ถ้าน้ำเป็นก็กินน้ำ อันนี้มันปลาอะไรปลา ฮะ ขายปลาตะเพียน
ผมอะไรเขา
อันนี้ปิ้งแล้ว ทอดแล้ว
อะไร
อ่าเท่ากันเดี๋ยวก็แบ่งเป็นไม้
อ๋อ ทางผมเอา
เออเป็นไม้
ครับ โอ้ไหนล่ะ นู่นน่ะควายเหรอโอ้โห
ใช่โน่นนะ
ครับ นู่น ไหนรีบนู่นเดี๋ยวจะซูมให้ดูครับเดี๋ยวโอ้โห ครับมันตรงนั้นไม่มีที่จอดรถด้วยเนาะ
เดี๋ยวจะสู้ไปดู
ครับนี่คือทะเลน้อยนะครับพัทลุงจังหวัดพัทลุง
ควายน้ำก็คือควายเนี่ยแต่ว่ามันอยู่ตรงนี้ใส่มันกิน ตามน้ำกินหญ้าได้
มันมีเจ้าของไหม
มีดิเขาก็เลี้ยง
โอ้ปล่อยปล่อยเหมือนวัว
อ่าเขาเลี้ยงปล่อย
เหมือนวัวชาวเขาที่เขาปล่อยไปไงเหรอ
อ่าใช่ใช่แล้วเขาก็รู้ว่าควายของใคร ควายของใครอันนี้ก็ควายของใคร
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็
เรียนแบบเรียนแบบควายของใคร
รอนเรียนกันนี่ว่า
พอมนุษย์กำลังส่อง ดู เมื่อกี้บอกเมื่อกี้บอกว่าจะดู
วัวอะไร วัวควาย
ดูให้เห็นอะไรของควาย <laughs> กล้องมันเล็กเกินเลยส่องไม่เห็นสักที ครับควายอยู่โน่นนะนี่นี่คือทะเลน้อยนะครับ ควายอยู่ไกลมากครับไม่ทราบว่าจะซูมออกมาได้สักขนาดไหนนะ ขนาดมองตรงปลาตาก็เห็นนิดเดียว เอาละครับเปิด
เนี่ย ครับอุทยานนกน้ำทะเลน้อยอยู่บนสะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบพรรษา
โอ้โหขยายสุดแล้วไหนโอ้โห
อาหารควาย
ตัวเล็กนิดเดียวครับมองไม่เห็นน่ะ นั่นนะฝูงควายครับ
ให้ควายให้อาหารควาย
ฝูงควายครับนี่จุด จุดให้อาหารควายนะครับ
เฮ้ย
จุดให้อาหารควาย
บังไม่ถึงอะ
ฮะ
บังไม่ถึงอะ
ครับตรงนี้มันจะเป็นพื้นดิน
ให้อาหารควาย
ไหน
ไม่ถึง
จะล่วงลงไปแล้วเดี๋ยวโดนควายเหยียบอีก ลึง ครับ นี่ตรงบริเวณนี้จะเป็นพื้นดินนะ ควายจะขึ้นมา กินฟางอะไรคงจะมากินแถวนี้แหละ เราขับมาจากทางด้านโน้นนะครับ เขาเรียกว่าหมู่บ้าน หมู่บ้านทะเลน้อย ดูควาย ไกลมาก ตอนนี้ ท่านผู้เฒ่ามาดูควายไปจุดให้อาหารควายนะครับ
ควาย
นี่มันไปลบ โบแหวนออกไอ้ลบสลาออกอ่า
แล้วก็ออกนะ
ก็เล่นเล่น
เอ้ยกูว่าไอ้นั่นมึงเสียมากกว่าไอ้เหี้ยตกตะละอาไปเลยนะ
ได้
กูว่าไอ้ <laughs> กล้องมึงเสียนะตกตะละอานะ
หา หาเรื่องแล้วนั่นใช่ไหมน่าจุดให้อาหารควาย
เออ
มันเป็นพื้นดินจริงๆ เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วครับ นี่คือจุดที่เรา เที่ยวชม ครับโน่นคือฝูงควายนะครับ ควายน้ำแต่กลุ่มนี้อยู่บนบก กลุ่มนี้ไม่ไม่ไม่ลงน้ำ นะครับ นี่ก็อีกฝูงหนึ่งมีหลายฝูงดูแล้วว่า ฝูงตรงโน้นอยู่ไกลอยู่ในน้ำหากินในน้ำ นี่เป็นฝูงที่อยู่บนบกนะครับ เยอะครับก็น่าจะมาสัก สี่สิบห้าสิบตัวฝูงหนึ่ง บอกว่าจะมีหัวหน้าของมัน แต่ทางนี้ทางนี้จะไม่มีน้ำครับ ทางนี้จะเป็นทุ่งหญ้าเอาเลย ถนนเส้นนี้นะครับดู ยาว ตลอด ไปนู่นนะครับ ดูระยะแล้วยาวประมาณห้ากิโลนะครับ นี่ผมขับมาจากทางโน้นมาจาก มา มาจากมาจากตรังนะครับ หลังจากที่แวะบ้านท่านนายกชวนแล้วก็วิ่ง มาที่ทะเลน้อยนะครับ เราไปขึ้นสะพาน ท่านเปรมก่อนแล้วก็ มาทะเลน้อย เรามาถึง หาดลำปำแล้วครับ หาดลำปำ ชื่อแปลกๆมีช้างนี่นะครับ บรรยากาศใช้ได้ นี่คือบรรยากาศรอบๆ พัทลุงครับ พัทลุง สะพานไอเฟล สะพานไอเฟล ที่ลำปำพัทลุงหาดแสนสุขลำปำ สะพานไม้ นี่เป็น ปากอ่าว น่าจะเป็น ทะเล ว่าร้านค้าอยู่ฝั่งโน้น เราเดินข้ามมาโน้น น่าจะนอนฝั่งโน้นได้นะครับ ติดต่อด้วยกัน ไม่มีที่จอดรถ วันนี้มาถึงหาดลำปำนะครับพอดีเขามีเทศกาลแข่งกีฬากัน
พัทลุงเกม
พัทลุงเกมวันนี้คนเยอะครับ เดี๋ยวจะพาชมมือรอบๆครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ คันนึงยังไม่เข้ามายังจอดยังเดินยังเดินคงบอก นี่กำลังแข่ง แข่งเจ็ตสกี แล้วเชียร์กันสนุกเลยครับ แข่งเจ็ตสกีทั่วประเทศครับ คนที่ชม แข่งเจ็ตสกีกัน นั่นครับตอนนี้ กำลัง ต่อสู้กันอย่าง ตอนนี้ก็ คนชมครับ นี่ครับแข่งเจ็ตสกีกันนะครับ ดูผู้ชมเยอะแยะเหมือนกัน เรามาก็ดูกัน ครับ นั่นครับ ลองดูบรรยากาศรอบๆ เรือ ครับนี่คือบริเวณ หาดรำปำ ที่จังหวัดพัทลุงนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่เพราะว่า เราก็ไม่เคยมา เรามาก็มาปรากฏว่าหาดสวยครับ บรรยากาศน่านอน ถือว่าใช้ได้เลยสวย ครับ แล้วก็มาเจอเขากำลังแข่งเจ็ตสกีนะ บอกแข่งทั่วประเทศแล้วแข่งเจ็ตสกีที่นี่ ที่โลกก็มาเขาว่างั้นนะ คืนนี้ก็จะขอเขานอนตรงนี้แหละ ครับตรงนี้คือน้ำตกที่เขาเป็นน้ำตกที่ผลิตขึ้น น้ำตกเกาะลอยลำปำ แสดงว่า จุดนี้ มีปลาโลมา อิรวดีด้วย ก็คงจะ สภาพ น้ำคงจะสะอาดนะครับคงจะมีปลาโลมาอยู่ได้ นั่นกำลังแข่งเจ็ตสกีกัน รอบชิงชนะเลิศ เหมือนกัน แบ่งปันกัน อบตของพื้นที่นะครับของลำปาว ก็ได้มาลำปั๊ม <laughs> ก็เข้ามาให้ความดูแลนะครับว่า แต่ ลมแรงๆมาก็ให้หลบเข้าไปในโน้นบอก <laughs> เราก็ไม่รู้ว่ามันจะแรงเพราะเราไม่เคยมานอน <laughs> ขอบคุณท่านมากครับครับ อันนี้ เพื่อนป๊อตกำลังเตรียมอาหารนะครับกับเพื่อนมนิดครับ นี่เรา เมื่อกี้นี่เราสั่งอะไรมานะ ตอนมานั่น เอาหมูจากตรังมานะครับหนึ่งชิ้น สามร้อยห้าสิบ ไข่ปลาตะเพียน บนอ่าวน้อยอ่าวทะเลน้อยสามอันห้าสิบ เอ่อ
ไข่ปลาตะเพียนนี่
นี่ เนี่ยนี่ก็ปลาตะเพียนนะปลาตะเพียนไข่ปลาตะเพียนนะครับเนี่ย ส่วนอันนี้ต้มยำกระดูกหมูอ่อน
นี่
ครับพร้อม
โอ้
อ่าพร้อมเบียร์
มันไข่ปลาตะเพียนไม่ใช่เป็นแบนอย่างนี้เด้อเขาเอามาปั้น
มาปั้นมาปั้นผสมหน่อยนะ <laughs> ครับนี่วันนี้
คิดว่าไข่ปลาตะเพียนมัน
อาหารเย็นที่นะที่หาด ลำปำนะครับลำปำ
แสนสุขลำปั๊ม
แสนสุขหาดแสนสุขลำปำนะครับ นี่คือนะบริเวณรอบๆที่เขาแข่ง วันนี้กีฬานักกีฬายังไม่ไปอยู่ยัง ยังพักยังแข่งถึงวันที่เก้า นี่เราทานอาหารเย็นกันครับวันนี้วิ่งไม่มืดครับเมื่อวานนี้มืดวันนี้ไม่มืดครับ วันนี้สบายสบาย อาเต้
เออเผื่อจะได้ออกอากาศ เออเดี๋ยว
ข้าวดีครับวันนี้ วันนี้ ก็น่าน่าเห็นใจเพื่อนไม่มีฟันเคี้ยวครับ
เผื่อจะได้ออกอากาศ
โอ้ใส่แล้วนี่หว่า ไหนยิ้มหน่อยสิ
เออ
โอ้โหใส่แล้ว
เออเหยือก เหยือกยังเนี่ย
เนี่ยเอาแก้วนี้แหละ
อ๋อว้าวบ้าเลย
เดี๋ยว อ่า มาดู แก้วไหนก็เมา
อืม
เช้านี้ที่ หาดลำปำ มันไม่มีหาดนะครับแต่มันเป็นเกาะ เกาะเล็กๆอยู่ ริมทะเลครับ มันมีปลาโลมาอิราวดีด้วยนะ แถวนี้แสดงว่า เขาดูแลดีครับ เมื่อคืนนี้เรานอนกัน ตรงนี้นะครับ นอนสบายหน่อย อากาศเย็นเช้าอากาศเย็นสบายครับ เพราะว่าไม่มีเสียงคลื่น ทุกทีนอนในคลื่นระเบิดบึ้มบึ้มบึ้ม วันนี้มา มีคลื่นน้อย เงียบหลับสบายหน่อย แต่เมื่อคืนนี้ท่านป๊อตนะครับทำเรื่อง เปิดแต่รถสะดุ้งตื่นตกใจ
เออ
ตกใจตกใจบอก นึกว่าใครมาทำลายอะไรซะแล้ว
เฮ้ยกูตกใจจะไปเยี่ยวอ่ะเนี่ยก็เปิดลงมามันด่าอ้าว
ปานปานปานโอ้
จะไม่ได้ล็อกอะไรตรงไหน หดเลย
บอกว่า สองครั้งแล้วเนี่ยเนาะ ทำให้ตกใจเสียขวัญไป
เอาไปออกอากาศโอ้โหไอ้เหี้ย เพื่อนโอ้โหวินัยโอ้โหฝันบ่อสู้วินัยไม่ได้ฝันเต็มปาก ไอ้เหี้ยสวยเลยกูไม่ดี เอออย่าไปมันโอ้โหฟันถ้ามันแย่เต็มปาก
แก่แก่ แก่แล้วก็มันรู้จักแก่ที่นอนนิดอะไรมันจะมาเนี่ย
ฟันโอ้โหวินัยเต็มปากเลย
เฮ้ย ดูแค่หนวดดูแค่หนวดก็ไม่ต้องบอกแล้วว่าฟันมันหลุด
ฟันน่ะกูวินัยเต็มปากเลย
นี่น้องมาจากยโสธรนะครับ ขน ขนเครื่องแข่งไอ้สกีมาแข่งที่ ลำปำนะครับก็เนี่ยครับรถมาจากขอนแก่นมาคนเดียว ทำงานเพื่อลูกเมียโดยเฉพาะเลยบอกเห็นฟังน้องคุยแล้วบอกโอ้ เป็นอย่างนี้ พอบั้นปลายชีวิตไม่ลำบากอ่ะนะทำงาน เพราะว่า ทำงานเพื่อลูกเพื่อเมีย